มีสาวนะคะแต่งงานสาวไทยไปแต่งงานไปอยู่ ประเทศออสเตรเลียนะคะแล้ว แรกๆก็โอเคแต่ปัญหามันค่อยๆเริ่มขึ้น นะคะเพราะสามี ติดเหล้า แล้วเธอก็พยายามอดทนนะคะ ด้วยความที่เขา ติดเหล้า ก็ไปทำงานมั่งไม่ทำงานมั่งนะคะส่วนเธอก็ไปทำงานคนเดียวรายได้ทั้งหมดนะคะ ที่เข้ามาใช้จ่ายในบ้านส่วนใหญ่จะเป็นของเธอนะคะแล้ว ปัญหาก็คือหลังจากที่เธอไปทำงานกลับมาเขาก็ถ้าวันไหนเขา เมาเขาก็จะ เกิดปัญหากับเธอนะคะ คือ ถึงขั้น ลงไม้ลงมือนะคะ ในที่สุดเธอก็โทรไปแจ้งตำรวจนะคะคือมันทนแบบนี้มานานแล้วโทรไปแจ้งตำรวจแล้วพอตำรวจมา เขาก็ ยังคงโวยวายเอะอะโวยวายเขาก็นำตัวสามีของเธอไปสงบสติอารมณ์นะคะไปปรับทัศนคติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นนะคะ ทางตำรวจก็ถามเธอว่าต้องการอยู่ที่นี่หรือต้องการที่ จะเอายังไงต่อว่างั้นเถอะเธอบอกว่าเธอเธอกลัวกับการที่จะต้องอยู่ร่วมกันกับสามีคนนี้เธอต้องการหย่านะคะ ในที่สุด เขาก็พาเธอไปพักที่โรงแรมนะคะแล้วก็ติดต่อ เธอให้ไปพบหมอนะคะหมอก็ เป็นคนที่ดีนะคะเป็น ให้คำปรึกษาที่ดีแล้วก็ติดต่อ Women Aid ให้เธอนะคะ หลังจากนั้นก็พอทาง Women Aid เข้ามาให้ความช่วยเหลือเขาก็จากสถานะติดตามสามีซึ่งจะต้อง จะต้องเอ่อให้สามีเป็นคนการันตีก็ เปลี่ยนเป็นผู้ลี้ภัยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นวีซ่าอีกตัวหนึ่งให้เธอซึ่งสามารถอยู่ ที่นี่ได้แบบถาวรนะคะ ชีวิตเธอตอนนี้เธอบอกว่า เหมือนอะไรเหรอเขาเรียกเหมือน ขึ้นสวรรค์นะคะ เพิ่งเพิ่งเห็นความสุขที่แท้จริงเพิ่งยิ้มได้นะคะสามารถหัวเราะได้ยิ้มได้แบบไม่ต้องเสแสร้ง อยู่กับลูกแบบมีความสุขนะคะ ป้าแก้วอยากจะ <coughs> บอกเตือนสาวๆหลายๆคนนะคะที่มีปัญหากับสามีในต่างประเทศไม่ต้องไปอดทนไม่ต้องกลัวว่าวีซ่าฉันจะอยู่ได้ไหมหรือไม่อะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ เขาจะช่วยคุณนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะส่งกลับเมืองไทยอย่างที่สามีขู่เอาไว้นะคะเขาจะต้องหาทางออกหาทางช่วยเหลือคุณแต่นะคะคุณจะต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนคุณจะต้องมีงานทำนะคะ